ค่ะ ก่อนไปท่านผู้ว่านี่ฝากย่ามไว้ให้เรากับทีมงานด้วยนะคะ เพราะว่า
ใช่ค่ะ
ท่านรณรงค์อยู่ใช่ไหมคุณปวีณา
ใช่ค่ะถือว่าเป็นของประจำเมืองนะคะที่ท่านรณรงค์ให้ทุกคนนั้นใช้ย่ามผ้ามากกว่านะคะเอาละค่ะมาดูประเด็นข่าวอื่นๆที่เกิดขึ้นกันบ้างนะคะซึ่งท่านนายกรัฐมนตรีเองเมื่อวานนี้ก็ได้ให้สัมภาษณ์ด้วยถึงกรณีการแสดงความคิดเห็นของสหรัฐซึ่งท่านนายกรัฐมนตรีบอกว่าไม่ขอตอบโต้การแสดงความคิดเห็นนะคะซึ่งก็บอกว่าการที่ให้สัมภาษณ์กับสื่อญี่ปุ่นนั้นเป็นการอธิบายถึงปัญหาที่เกิดขึ้นในประเทศและแสดงให้เห็นว่าไทยพร้อมเดินหน้าตามโรดแมปที่วางไว้ส่วนสหรัฐที่แสดงความกังวลต่อการให้สัมภาษณ์ก็บอกว่าไม่ตอบโต้แต่ถ้าเกิดว่าการร่างพรบต่างๆประกอบรัฐธรรมนูญเสร็จสิ้นในปีนี้การเลือกตั้งก็เกิดขึ้นได้ในช่วงต้นปีหน้าช่วงหน้าขออภัยค่ะไปฟังเสียงท่านนายกรัฐมนตรีกันค่ะ
ถ้าผมก็กังวลว่าผมก็บอกเขาบอกว่าเอ๊ะวันนี้เราเดินหน้าเรื่องรัฐธรรมนูญอยู่ถ้ามันรัฐธรรมนูญไม่ออกมาทำไงผมบังคับเขาได้เหรอ ถ้ารัฐธรรมนูญที่ร่างออกมาเพราะผมให้กันมาธิการร่างนะสปช.ก็เอามาจากหลายส่วนนะสปช.จะเห็นว่ามีทุกพวกแล้วในนั้นน่ะ แต่เขียนออกมาเถอะครับ คราวนี้ผมก็มีแต่เพียงอย่างเดียวว่าถ้าก็ออกให้ทันกันแล้วกันออกให้ได้แล้วก็ไม่ทะเลาะเบาะแว้งกัน ถ้าออกมาได้โปรดเกล้ามามันจะมีอะไรล่ะใช่ไหมตกลงกันให้ได้ ข้อสำคัญคือคนที่ เกี่ยวข้องความขัดแย้งต้องมาแสดงความเห็นกันตรงนั้น แล้วก็เอาตัวตนออกมาว่าเอ้เราจะเดินหน้าประเทศอีกสักระยะหนึ่งสัก4 ปีได้ไหม ว่ารัฐบาลหน้าจะอยู่กันยังไงมีธรรมาภิบาลกันได้ยังไงแล้วก็ยอมรับในความเห็นต่างกันแล้วก็เดินหน้าประเทศไปสัก4 ปี นะผมไม่เกี่ยวแล้วนะเพราะว่ามันเลือกตั้ง
ส่วนกรณีที่นางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรนะคะที่มีการดำเนินคดีนายกรัฐมนตรีบอกว่าขอให้เป็นไปตามกระบวนการยุติธรรมส่วนเรื่องของการติดตามนั้นก็เป็นการดูแลความปลอดภัยแล้วก็ต้องให้เกียรติอดีตนายกรัฐมนตรีด้วยเช่นเดียวกันทางด้านของพลตรีสรรเสริญแก้วกำเนิดรองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรียืนยันนะคะว่าไทยสหรัฐไม่ได้มีความขัดแย้งกันโดยการแสดงความคิดเห็นของสหรัฐเป็นการแสดงจุดยืนในบทบาทของประชาธิปไตยเท่านั้นค่ะ